ขอก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับสุสัสวัสดี ก็วันนี้ เป็นเรื่องดีมากๆไม่ขี้เกียจแล้วเพราะฉะนั้น เราจะมาเล่น Battle Cat กัน เล่นแบบจุกๆสิบนาทีไปเลย เล่นแบบสี่นาทีสิบนาทีไปเลยเนาะ จุกๆไปเลย ดูมันตาแฉะเลยทีเดียว ดูมันตาแฉะกันเลยทีเดียว รอแป๊บนึงนะ เป็นเจ้าตัวคอยาวกับเจ้าตัว แบบนี้เนาะ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมาก ดูเข้าไปเถอะจุกๆไปเลย ดูกันแบบจุกๆไปเลย ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากอะแค่ทำคลิปแบบ มาคุยด้วยเฉยๆก็คือ มีมีอะไรคุยด้วยนะครับก็ คือ ผมจะทำช่องต่อดีไหมวะ ขี้เกียจอะด้วยความที่มันขี้เกียจอะเออจะทำช่องต่อดีไหมหรือว่าเราจะขายช่องทิ้งเลย ถ้าจะขายตอนนี้ยังขายได้นะ แต่ช่องนี้มันก็มานานแล้วอะ จะขายดีไหมเนี่ย ถามหน่อย ขายดีไหม จะขายช่องนี้ดีไหม ช่องมันก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรมากอะขายไม่น่าได้ ช่องไม่น่ามีคนช่องคนติดตามนิดเดียวขายขายอะไรคงไม่ได้หรอก เออกันก็ขอถ้า ไม่อยากให้ผมแบบ ประมาณนะ ไม่อยากให้ผมมา ขายช่องทิ้งประมาณนั้นอะ คือมันหมดกำลังใจอะไม่มีใครแบบติดตามเพิ่มเลยอะ อยากขายนะ แต่ว่ามัน มันก็ทำมาขนาดนี้แล้วอะ ถ้าจะขายมันก็ไม่ใช่เรื่อง เพราะฉะนั้น ยังไม่ท้อขนาดนั้นอะ ถ้ายังมีคนติดตามอยู่ก็ ถ้ายังมีคนติดตามอยู่ก็ประมาณนั้นอ่ะ ก็ดังเลยนะ เออแต่ไม่รู้จะไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่านะ แบบดังแบบโคตรโคตรโคตรดังอ่ะคือจะไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่านะครับ ก็ฝากฝากติดตามด้วยนะครับก็ มาดูกันว่าเราจะไปถึงจุดนั้นกันได้หรือเปล่านะครับซึ่งคลิป คลิปสิบนาทีจุกๆอ่ะไม่มีหรอกนะ เออแต่ว่าถ้าถ้าจะอะไรมากนะโอเคก็ไม่มีอะไรมากบายบายแค่มาบ่นเฉย